อาเซียนอยากเห็นสโมสรของไทยจากนครราชสีมาเจอกับเวียดนามเพื่อการทุบชนะอย่างไรกันบ้าง นั่นหมายถึงว่าถ้าไทยเจอกับเวียดนามคือไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้คือการชิงเพียงแค่ที่ 3 ความฮอตของยูฟ่าโดดเด่นมากกว่าการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์เอเชียขนาดไหนจนทำให้ทางสื่ออาเซียนมีการเปรียบเปรยระหว่างผลงานของดาวรุ่งไทยกับนักกีฬาไทยในทีมสโมสร และทำไมผลงานนักกีฬาไทยแข่งจบชนะเด็ดกว่าสโมสรชิงแชมป์เอเชียอย่างทีมโคราชในการแข่งขันในนัดล่าสุดนี้ด้วยและผู้บรรยายมีการเปิดเผยในนัดนี้ของสโมสรไทยโดดเด่นเอาไว้อย่างไรกันบ้างคลิปนี้มีคำตอบนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง KOUKI Comments กับการรายงานข่าวซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างวอลเลย์บอล ในฝั่งของเกมในการแข่งขัน AVC Champions League หรือว่าสโมสรชิงแชมป์เอเชียเกิดขึ้นไปแล้วแต่ในฝั่งของการแข่งขัน All Star ถึงแม้ว่าจบลงไปในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ในฝั่งของสื่อไทยและอาเซียนมีการหยิบยกประเด็นของนักกีฬาไทยและมีการเปิดวาร์ปจากทางยูฟ่าดลพรสินโพประวัติดาวรุ่งของวอลเลย์บอลหญิงไทยทำไมเต็มไปด้วยความสามารถเล่นทั้งหัวเสาและเป็นทั้งเซตเตอร์และเล่นตำแหน่งบีหลังได้ด้วย ตอนนี้เธอลงเล่นอยู่ในการจบฤดูกาล1ฤดูกาลไปแล้วนะก็คือลีกของญี่ปุ่นในทีมอารันบาเรและผลปรากฏว่าช่วยแบกทีมไปอย่างมากในการทำ top score การเจอกันของเกมในการแข่งขันระหว่างออลสตาร์ไทยกับออลสตาร์เกาหลีใต้ทำให้ในฝั่งของทีมชาติไทยสามารถจบสกอร์ในการออลสตาร์ระหว่างไทยเกาหลีใต้มาได้ 3-1 เซตทั้ง 2 แมตช์ทำให้ในฝั่งของเกมในการแข่งขันมีการพูดถึงความน่ารักของสาวไทยอันนี้เอาไว้มากอย่าให้ความน่ารักของสาวไทยคนนี้หลอกตาเชียวนะเพราะยูฟ่าเนี่ยนอกจากจะมีฝีไม้ลายมือที่ดีมากยิ่งแรงแล้วนะยังมีผลงานที่โดดเด่นความสวยของเธอก็เข้าตาทำให้ถูกพูดถึงว่ากลายเป็นตัวตึงวงการวอลเลย์บอลของหญิงไทยอีกหนึ่งคนและหลังจากมีชื่อจากผ่านทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลด้วยในการแข่งขันลงในปีที่แล้ว 2023 ก็คือ CB League เป็นตัวจริงทำให้ดุลพรสินโพในฐานะของตัวเซตมือสำรองและกลายเป็นว่าเป็นทั้งตัวหัวเสาด้วยสามารถเล่นระดับหลายตำแหน่งนะแล้วก็อาจจะมาแทนที่ในฝั่งของเป็นตัวเซตสำรองคู่กับทางชมพู่พรพันธ์เกิดปานก็เป็นไปได้โดยเฉพาะการได้รับโอกาสอีกครั้งในฐานะของตัวเตะและก็ตัวเซตและถือเป็นครั้งแรกของทัวร์นาเมนต์ในปีในเกมการแข่งขันได้ 2023 2024 จนถึง 2025 ในสื่อเนี่ยจะมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมโดยเฉพาะในประเด็นของในฝั่งของภาพข่าวที่เกิดขึ้นในประเด็นนี้เองเนี่ยมีการเปิดเผยว่าผลงานของยูฟ่าเนี่ยน่าจะเข้าตาในฝั่งของเอเจนซี่ต่างชาติเป็นอย่างมากและโดยเฉพาะในฝั่งของภาพข่าวของสื่อเกาหลีใต้มีการหยิบยกประเด็นของโค้ชทีมชาติไทยคนล่าสุดคือโค้ชปาร์คหรือว่าโค้ชปาร์คกีวอน นักกีฬาไทยเนี่ยมีการพูดคุยกับโค้ชปาร์คโค้ชปาร์คเข้าไปจับไหล่กลายเป็นภาพข่าวชัดเจนในฝั่งของสื่อเกาหลีใต้ รุ่นต่อไปของนักกีฬาไทยคือยูฟ่า ยูฟ่าเหมาะกับการเป็นกัปตันทีมไปอย่างมาก เพราะว่า passion แรง ไม่กลัวใคร ฉลาดไหวพริบดี มีความเป็นผู้นำ และที่สำคัญคือบ้าพลังไปอย่างมากทำให้ถูกพูดถึงจากแฟนๆอาเซียน และแฟนๆเวียดนามด้วยนะ จากเกมนี้เองเนี่ยนักกีฬามีความน่ารักสดใส แล้วก็จากเกมการแข่งขันคุมอารมณ์ได้ดีโดยเฉพาะในแมตช์ออลสตาร์ที่นักกีฬาเกาหลีใต้เนี่ยโดนนิ้วมือ แต่ในฝั่งกรรมการบอกว่าให้คะแนนเกาหลีใต้ การควบคุมอารมณ์ใน deuce กันจนเป็น match point แล้วก็เป็น golden point ก็คือครั้งสุดท้ายของแต้มทำให้ชนะไป 31-29 ในเซตสุดท้าย ทุกหนึ่งย้อนเลยว่าน่ารักสดใสทันคนไม่ยอมใคร ถ้าไม่ถูกต้องแต่ก็ไม่ดูก้าวร้าว นี่แหละคือความเป็นไทย สวยออร่าไปอย่างมาก สวยออร่าพุ่งเลย รักยูฟ่าไปอย่างมาก นี่แหละคือตัวตึงของทีมชาติไทยในอนาคตนักกีฬาไทยสูงแข็งแรงได้ดี การกลับมา comeback ของยูฟ่าทำให้ดีใจไปอย่างมากเลยว่าการส่งต่อรุ่นใหม่ที่พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมาแทนรุ่นพี่ในตำนานก็เป็นไปได้ ญี่ปุ่นเนี่ยจะปล่อยตัวเธอไปไหม บางคนบอกว่านักกีฬาไทยเนี่ยไปเล่นในลีกของญี่ปุ่นพัฒนาการดีขึ้นแบบก้าวกระโดด และพลังงานของเธอก็ดีขึ้นไปอย่างมากด้วย ทีนี้นะครับในสื่อของ AVC สื่อต่างชาติรวมถึงผู้บรรยายมีการเปิดเผยอะไรไว้บ้าง โดยเฉพาะเส้นทางของการแข่งขัน ตัวแทนของทีมชาติไทยทีมเดียวผ่านทางสโมสรนครราชสีมาคิวมินซีวีซี ในการแข่งขันในรอบนี้ นัดแรกเนี่ยในฝั่งของโคราชชนะในฝั่งควีนสแลนด์ไพเรตจากออสเตรเลียไป 3-0 เซตก็คือผ่านเข้ารอบไปแล้วเป็นรองแชมป์ของกลุ่มแน่ๆเหลือเพียงแค่ว่าจะเอาชนะในฝั่งของฟิลิปปินส์ได้หรือไม่สิ่งนี้ไม่ได้พูดถึงนะแต่สิ่งที่เป็นประเด็นมากกว่า คือถ้าการชนะเป็นที่ 1 ของสาย D และถ้าเป็นรองแชมป์ของสาย D คือชนะ 1 แพ้ 1 สมมติได้ตรงเลยว่าถ้าสายเนี่ยนะ D dog จะต้องไปเจอกับ A 1A เจอกับ 2D แล้วก็ 1D เจอกับ 2A กลับกลายเป็นว่ารอบของเกมในการแข่งขัน ถ้าเป็นที่ 2 ขึ้นมาเนี่ยนะจะงานเข้าไปอย่างมาก เพราะต้องเจอคาซัคสถาน และถ้าเจอคาซัคสถานแล้วไม่สามารถสู้ได้ คือแพ้ตกรอบทันที ดังนั้นการชนะฟิลิปปินส์ในนัดนี้อย่างทางทีม PLDT High Speed Hitters จากฟิลิปปินส์ต้องชนะสถานเดียว และถ้าไม่ชนะกลับกลายเป็นว่าต้องไปเจอคาซัคสถานจึงเจอศึกหนัก แต่ในมุมกลับกันเนี่ยท่านนักกีฬาในฝั่งของไทยจากนครราชสีมาเป็นที่ 1 ของสาย D จะไปเจอที่ 2 ของสาย A คือทางครีมไรคูสมาเชอร์จากทางฟิลิปปินส์ก็จะดีมากกว่า แต่นัดนี้ก็เช่นเดียวกัน ใครแพ้ตกรอบทันทีไม่มีการแข่งต่อด้วย ดังนั้นเนี่ยการเป็นที่ 1 ของกลุ่ม D มีส่วนสำคัญสำหรับทีมนครราชสีมามากยิ่งกว่า และจะมีการแข่งขันกันวันที่ 24 เมษายนจะพัก 1 วัน ดังนั้นเนี่ย ระหว่างเกมในการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ต้องหวังไปยิ่งเลยว่าโคราชต้องกลับมาฟอร์มดีเท่านั้น กับเกมในการแข่งขันนี้เองเนี่ยไม่ว่าจะไปเจอฝั่งของคาซัคสถานถือว่าหนักถ้าเป็นรองแชมป์รวมไปถึงถ้าอาจจะไปอยู่สายบนก็เจอในฝั่งของไต้หวันด้วยแต่ต้องผ่านไปให้ได้ถ้าผ่านไปได้ในรอบนี้อาจจะไปเจออีกกลุ่มน่าจะเป็นทีมจากฝั่งของจีนไต้หวันหรือว่าเวียดนามส่วนทีมที่แพ้ต้องไปชิงเหรียญทองแดงทำให้ในฝั่งแฟนอาเซียนมองว่าอยากให้สโมสรของไทยเจอกับเวียดนามอย่าเพิ่งเจอกันเลยดีกว่าถ้าเจอกันปุ๊บนั่นหมายถึงว่าจะเข้าไปชิงที่3และที่4ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆสโมสรของโคราชไม่ต้องการเพราะว่าต้องการเข้ารอบชิงนะครับ ทำให้ทางแฟนๆด้านนี้มองว่าการเป็นที่หนึ่งของสายน่าจะปลอดภัยที่สุดดูจากส่วนสูงแล้วก็ความไวของคาซัคสถานน่ากลัวและไม่ควรไปฟาดกันในรอบก่อนรองด้วย บางคนบอกว่าเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยการไปที่1ของสายแม้แต่ทางนักข่าวเองและผู้บรรยายก็บอกว่าถ้าทีมนครราชสีมาอยากจบสกอร์นี้ดีๆคุณต้องชนะสถานเดียวคือการชนะ2นัดรวดและอยู่เป็นที่1ของสายดีมากกว่าในก่อนรอบรองจะได้ไปเจอกับทีมรองแชมป์จากกลุ่ม A ต้องรู้อยู่แล้วว่าน่าจะเจอทีมราจากฟิลิปปินส์เพราะการเจอกับทีมจอร์แดนน่าจะพ่ายไปในฝั่งของเซทิสึนั่นเองนะครับในฝั่งของแข่งกับเจ้าภาพอาจจะมี ความที่จะแบบฝั่งของเจ้าภาพเนี่ยกองเชียร์จะเสียงดังมากกว่าคิดซะว่าเป็นการเจอซีเกมแล้วกันเพราะว่าเขากลัวว่าเสียงโซนประสาทจะทำให้ประสาทแตกได้อารมณ์ประมาณนี้นะแต่ในฝั่งของกองเชียร์ออนไลน์ต่างๆมากมายก็เชียร์ให้นักกีฬาไทยส่งใจเชียร์กันหน้าจอแล้วกัน เจอใครก็ได้แต่ฟิลิปปินส์น่าจะดูง่ายกว่าหน่อยถ้าเจอคาซัคสถานจะติดบล็อกแบบรัวๆแน่ๆเนื่องจากนักกีฬาในฝั่งของคาซัคสถานน่ากลัวอย่างไรและเกมในการแข่งขันเมื่อวานมีแต่คนบอกว่าคาซัคสถานดีเป็นอย่างมากและคาซัคสถานเนี่ยจะเป็นแชมป์เก่าหรือไม่นักข่าวมาตอบว่าไม่ใช่รายการนี้เป็นรายการแรกที่จัดขึ้นรายการนี้หมายถึงสโมสรเอเชียแชมป์ครั้งล่าสุดคือทีม NEC จากญี่ปุ่นนั่นเองนะทีนี้มาดูว่าในฝั่งของคาซัคสถานทำไมจึงน่ากลัวกว่าไต้หวันจากเกมในการแข่งขันมาดูตัวตบต่างชาติแล้วกันว่าในฝั่งของต่างชาติจากทางคาซัคสถานหรือว่าเซทิสึเนี่ยนะ ทำไมในฝั่งของคาซัคสถานจึงน่ากลัวและในฝั่งของผู้บรรยายแล้วก็มีการเปิดเผยว่าฝรั่งมีความสูงใหญ่หรือว่าคาซัคสถานเนี่ยมีความสูงใหญ่มากขนาดไหนไต้หวันเนี่ยเป็นนักกีฬาจากทางจีนแต่ก็ยังไม่มีตัวต่างชาติแต่ตัวต่างชาติเนี่ยได้มาอยู่ในฝั่งของคาซัคสถาน ต้องมาเท้าความก่อนนะว่านครราชสีมาเนี่ยก็มีนักกีฬาต่างชาติถึง3คนได้แก่ 1 คือทางอีเวนเกเรียจากทางกรีซนะครับและชื่อเต็มคืออีเวนเกเรียชานจาวา2คือทางมาเรียสมิธอานเซ่จากทางสหรัฐอเมริกาและ3คือยูกะมาคิโมริจากญี่ปุ่นเป็นลิเบโรส่วนในฝั่งของเกมในการแข่งขันถ้าจะไปเจอกับคาซัคสถานซึ่งเป็นรองแชมป์ก็คือทางคาริน่าเดนโซวาจากยูเครนยูเรียไดมาจากยูเครนและดาเรียชาโฮโรดสกาจากยูเครนดังนั้นการเจอคาซัคสถานที่มีแต่บล็อกสูงใหญ่อย่างยูเครนเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวถ้ามาเจอในฝั่งของไต้หวันเองเนี่ย ไต้หวันเนี่ยไม่มีผู้เล่นต่างชาติเลยสักคนนะแต่จะดีมากกว่าถ้าการมาเจอกับทาง ควีน ครีมไลคูสแปชเชอร์จากทางฟิลิปปินส์นะเนื่องจากมีตัวตบจากทางรัสเซีย1คนคาซัคสถาน1คนอเมริกา1คนก็จริงแต่ส่วนใหญ่เป็นนักกีฬาฟิลิปปินส์น่าจะเอาตัวรอดไปได้มากกว่าดังนั้นจากเกมในการแข่งขันนี้เองเนี่ย ทุกคนคงทราบดีนะครับว่า สิ่งที่ดีที่สุดจากทางสโมสรของไทยคือต้องการชนะทั้ง2นัด ถ้าเป็นแชมป์ของกลุ่ม D-Dog จะไปเจอกับทางครีมไลน์คูสแมชเชอร์ฟิลิปปินส์โอกาสสูงที่จะทุบชนะเขาได้ในอนาคตและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ง่ายแต่ถ้าเป็นรองแชมป์ของกลุ่มก็คือการพ่ายแพ้ในนัดล่าสุดมานี้ต้องไปเจอกับคาซัคสถานซึ่งถือเป็นศึกหนักแฟนๆส่วนใหญ่จึงมองว่าอยากให้เป็นข้อแรกมากกว่าข้อที่2นั่นเองขอบคุณสำหรับการกดไลค์และก็กดติดตามนะครับและขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบถึงตรงนี้ครับ